ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่ผมบัญชาอิมชัยช่วงวันเสาร์หน้าสุดสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเรามาคุยช่วงข่าวเย็นกันนะฮะว่าวันนี้เขามีข่าวอะไรกันบ้างนะฮะช่วงสุดสัปดาห์ทุกๆวันที่ผ่านมานะฮะในช่วง เราคุยกันสบายๆนะฮะท่านผู้ชมครับในช่วง7วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ ช่วงวันทุกๆวันเนี่ยข่าวอะไรที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องต่างๆในพื้นที่ในท้องที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและต่างจังหวัดด้วยนะฮะว่ามีข่าวสารอะไรกันบ้างนะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะ ในการชมข่าวตรงนี้ก็อย่างน้อยก็กดไลค์กดแชร์ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะติดตามทางปากท้อง4ภาคด้วยนะครับช่วงข่าวเย็นวันเสาร์นะฮะแล้วก็อาทิตย์หนึ่งจะมีข่าวอยู่ประมาณ2ครั้งนะฮะก็คือวัน เสาร์ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะฮะบางวันก็ครึ่งชั่วโมงบางวันถ้าส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีการคุยข่าวเกี่ยวกับเรื่องปากท้องของชาวบ้านด้วยนะครับในช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะฮะแล้วถ้าเป็นวันธรรมดาวันต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็อาจจะมีพวกนักข่าว หลายๆคนหลายอาชีพนะเข้ามานั่งคุยข่าวกันฮะแต่วันนี้เรามีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คือเราจะมีการประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น เขามีข่าวอะไรกันบ้างนะฮะแล้วก็วัดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนใหญ่จะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะก็คือวัดพิชัยสงครามนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูเบื้องต้นว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่เป็นวัดพิชัยสงครามนะซึ่งตั้งอยู่บริเวณตำบล หัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็พื้นที่วัดนี้เดี๋ยวจะมี วันศุกร์หน้านะฮะ ก็จะมีการพูดคุย เกี่ยวกับเรื่องวัดนะฮะแล้วก็ วัดนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะฮะแล้วก็ มีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ของเกี่ยวกับเรื่องพระต่างๆของหลวงปู่อุดมด้วยนะฮะคือหลวงปู่อุดมเนี่ยหลวงปู่อุดมเนี่ยครับ ก็ ตอนนี้อายุท่านก็อยู่ประมาณ 86 ปีนะฮะท่านผู้ชมครับอายุของท่านนะฮะ ที่ตอนนี้ก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชธานีเขตพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็เป็นพระอาจารย์เกจินะฮะที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็สร้างพระมาหลายรุ่นหลายยุคสมัยฮะที่มีการโด่งดังฮะและวัดนี้ก็เป็นวัดที่ อยู่ในช่วงของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ประวัติความเป็นมาอย่างไรก่อนที่จะไปเมืองจันทบุรีและกลับมาย้อนถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยามากู้ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับว่าให้อยู่รอดอยู่ถึงทุกวันนี้ฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะ ก็เราไปดูบรรยากาศด้านในนะฮะก็ ภายในวัดก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนี่ก็เป็น พระบรมอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะเนี่ยฮะใครไปเที่ยวก็ไปไหว้ได้นะครับก็ไปกราบไหว้เนื่องจากว่าวัดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บริเวณใกล้ๆกับสถานีรถไฟ พระนครศรีอยุธยานี่เองนะฮะแล้วก็อยู่ติดกับ แม่น้ำป่าสักนะฮะแม่น้ำป่าสักอยู่ริมเลยนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะ นี่ครับแล้วก็มีประวัติต่างๆของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะที่ทรงครองราชย์แล้วก็อยู่ในโบสถ์นะฮะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชาสัมพันธ์อีกทีนะฮะท่านผู้ชมครับส่วนตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราก็มาดูว่า ภายในโบสถ์เนี่ยสวยงามอย่างไรนะฮะเนี่ยหลวงพ่อท่าน ตอนนี้ท่านก็พามาท่านพระประหลัดนะฮะศรีพรหมฮะทีปงกะโลนะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชัยสงครามนะฮะตรงนี้ก็นำมาช่วย มาพาพวกนักข่าวเนี่ยมาดูนะฮะเนี่ยคือก่อนสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชก่อนที่จะ โตมาก็มีงูก็มาล้อมรอบนะฮะก็ถือว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่ดีนะฮะส่วนนี้ก็เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็มีหลวงพ่ออุดมนั่งอยู่ข้างๆด้วยฮะเห็นไหมฮะ หลวงพ่ออุดมนะครับก็กิจจารักษ์นะฮะก็เป็นเจ้าวาดวัดพิชัยสงครามนะฮะท่านครับนี่ครับภายในโบสถ์ก็สวยงามด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ครับ ก็ดูกันไปตรงนี้นะฮะเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ครับบรรยากาศนะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หลวงพ่อนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวฮะ ก็
จักรวาล มีคติจักรวาลจากไตรภูมิพระร่วง จะพูดถึงสวรรค์เขาพระสุเมน
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็พูดถึงสวรรค์ที่เป็นที่อยู่ของพระอินทร์แล้วพูดถึงสัตตบริภัณฑ์ก็คือเขาสัตตบริภัณฑ์แล้วก็สีทันดร
ครับ
มหานาทีสีทันดรจะเล่าเรื่องในหิมพานต์ฐานเสร็จแล้วท่านจึงได้ ออกจากอยุธยา ไปมุ่งหน้าไปเมืองจันทบุรี
อ๋อก่อนที่จะไปเมืองจันทร์
ใช่ก่อนที่จะไปเมืองจันทร์
แล้วก็กลับมาลบอีกที
แล้วก็กลับเข้ามา
ว่าชัยชนะ
ตั้งที่โพสามต้น
บางปะหัน
ใช่
ครับผม แต่ว่าเดี๋ยว เราจะมีในเป็นตอนๆไปนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการ ประวัติดูประวัติวัดพิชัยสงครามครับว่าเมื่อก่อนประวัติศาสตร์เป็นมาอย่างไรในสมัยตอนปลายของ
ใช่
กรุงศรีอยุธยานะฮะตรงนี้ฮะว่าความเป็นมาอย่างไรนะฮะแล้วก็จะ รู้ประวัติเกี่ยวสมเด็จพระเจ้าตากสินฮะที่มาอยู่วัดนี้นะฮะวัดพิชัยสงครามนะทำไมตั้งชื่อว่าชื่อวัดพิชัยสงครามนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมาดูกันนะตรงนี้ว่า คราวหน้าเราจะมาพูดคุยกันนะฮะวันพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดคุยกันอีกนะฮะท่านผู้ชมครับส่วนตรงนี้ก็บรรยากาศตรงนี้ก็สร้างความ สวยงามแล้วก็สร้างความ น่าท่องเที่ยวนะฮะในพื้นที่นะครับตรงนี้สบายๆนะฮะจากตรงนี้เราจัดรายการ ข่าวของปากท้อง4ภาคนะฮะท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวข่าวต่อไปเราก็จะมาดูนะฮะว่าเห็นบอกว่ามี โรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งฮะอยู่ที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ตรงนี้เห็นบอกว่า ก็ดีนะครับเพราะว่า มาช่วยนักเรียนที่กำลังเรียนออนไลน์นะฮะท่านผู้ชมครับก็ดูว่า ทำไมถึงว่าทำแบบนี้แล้วเห็น ผู้ปกครองฮะเขาชื่นชมกันมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับนี่เป็นบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมครับที่อยู่ในพื้นที่ โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ผักไห่นะครับ เนี่ย นักเรียนหลายคนนะฮะอยู่ ในเขตพื้นที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับแล้วก็ผู้ปกครองครับก็ชื่นชมครูโรงเรียนผักไห่สุธาประมุขฮะอยุธยาตามเก็บเอกสารต่างๆนะฮะหลังจากที่นำตู้ไปตั้งในพื้นที่ต่างๆนะฮะแล้วก็เพื่อวางไว้ทั่วอำเภอในหลายพื้นที่นะเพื่อให้เด็ก ส่งการบ้านหลังบางคนนะไม่ได้รับการบริจาคมือถือหรือบางเด็กบางคนเนี่ยไม่มีมือถือฮะท่านผู้ชมครับโทษทีฮะไม่มีมือถือแล้วก็รับบริจาคมือถือนะฮะเพื่อให้เด็กบางคนก็ไม่มีฐานะยากจนนะก็เลย นำ ตู้เนี่ยไปรับบริจาคแต่หลายๆพื้นที่เผื่อใครจะช่วยเหลือเด็กเรียนทางออนไลน์ได้นะฮะอันนี้ฮะ นี่คือบรรยากาศนะนี่ในการเรียนทางออนไลน์นะฮะท่านผู้ชมครับ เนี่ยดูบรรยากาศนะ นี่ครับนี่ฮะเด็กนักเรียนหลายคนก็จะเรียนกันอยู่ตรงนี้นะแล้วก็
คุย
เนี่ยครับ
ดูน้องทำดูโทรศัพท์เลย หน้าที่มันการเรียนการสอนนะฮะ
เนี่ย เขาจะดูตามโทรศัพท์เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ เราดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะฮะตรงนี้นะฮะคือเราจัดข่าวสบายๆนะฮะปากท้องสี่ภาคนะครับเนี่ยฮะเด็กจะต้องใช้โทรศัพท์เรียนออนไลน์นะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะคือนางสาวพัชรีพรนะขาวปทุมรองผู้อำนวยการของโรงเรียนผักไห่นะสุทธาประมุขนะฮะ
ค่ะ โรงเรียนผักไห่สุทธาประมุขจัดการเรียนการสอน
เนี่ยฮะ เนี่ยครับเรามาฟังสัมภาษณ์กันฮะ
โดยแบบบูรณาการ on demand ออนไลน์และ on hand ซึ่งในระยะแรกเนี่ยค่ะจากการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ พบว่านักเรียนบางส่วนไม่สามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้ เนื่องจากค่าใช้จ่ายของเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะ เราจึงจัดการเรียนการสอนออนไลน์พร้อมกับ on hand 100%โดยการส่งเอกสารให้กับนักเรียนตามจุดรับส่งเอกสาร และแก้ปัญหานักเรียนที่เรียนออนไลน์ไม่ได้ โดยการสนับสนุน ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตทุกคนคนละ 200 บาท จากโครงการอิ่มอุ่นทุนการศึกษาพี่น้องสุทธาประมุขค่ะ
แล้วโทรศัพท์ไม่มีทำไง
โทรศัพท์ไม่มีก็คือในตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะมีการบริจาค รับบริจาคระดมทุนค่ะจากศิษย์เก่านะคะ เพื่อให้มาช่วยกับนักเรียนที่ขาดแคลนโทรศัพท์ค่ะ
อ่า
จากเนี่ยค่ะจากสถานการณ์โควิดระบาดเนี่ยนะคะ ก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมเข้มงวดสูงสุดทำให้นักเรียนไม่สามารถรับเอกสารได้ ทางโรงเรียนจึงปรับเปลี่ยนรูปแบบโดยการส่งเอกสารทางไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนส่งใบงานกลับคืนมา ทางกล่องรักเรียนค่ะ
กล่องนี้ไปอยู่ตรงไหนบ้างครับส่ง
กล่องค่ะกล่องรักเรียนนะคะ
ไปอยู่
เราจะมีทั้งหมด 10 จุดค่ะ ก็คือจุดที่ 1 โรงเรียนผักไห่สุทธาประมุขจุดที่ 2 อบต.ลาดน้ำเค็ม จุดที่ 3 วัดลือชัย จุดที่ 4 วัดหน้าโคก จุดที่ 4 จุดที่ 5 อนามัยราชชิด จุดที่ 6 โรงเรียนวัดราชโด จุดที่ 7 ตลาดผักไห่จุดที่ 8 โรงเรียนวัดลำตะเคียน จุดที่ 9 หมู่ 5 ราชโด และจุดที่ 10 วัดราชนิยมค่ะ
นะครับวิธีการคือยังไงบ้างอาจารย์ส่งไปแล้วเด็กต้องมารับมาส่งถึงวันตอนไหนยังไงแล้วครูไปเอายังไงฮะ
ก็คือ เมื่อนักเรียนได้รับรายงานในเรื่องของเอกสาร on hand แล้วนะคะ ก็คือนักเรียนก็จะเอามาส่งที่จุดแต่ละจุดนะคะ แล้วเราก็จะมีการตั้งคณะกรรมการในส่วนของรับเอกสาร on hand คืนค่ะ
นะตรงนี้มีความเห็นยังไงครับกับการเรียนนี้ประสิทธิภาพประสิทธิผลนะ
ค่ะ ก็คือเมื่อได้รับเอกสารมาแล้วเนี่ยค่ะ คือเรามีการจัดเก็บทุกวัน แล้วก็มีการทำความสะอาด แล้วก็คัดแยกส่งต่อครูประจำวิชา จากการดำเนินงานกล่องนักเรียนเนี่ยนะคะ สถิตินักเรียนส่งงานร้อยละ 95 ร้อยละ 95 ได้รับคำชมจากผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาชุมชน การดำเนินงานกล่องรักเรียนเนี่ยค่ะให้ก็คือให้ความสะดวกในเรื่องของการเดินทาง ลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ลดความเสี่ยงจากโควิด -19 ค่ะ
อืม
อืม ครับนี่ก็ถือว่า เด็กนักเรียนหลายๆคนนะฮะก็ได้มาเรียนในพื้นที่ โรงเรียนผักไห่นะตรงนี้นะครับก็มีการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ให้มีการเรียนทางออนไลน์ได้ดีมากนะฮะส่วนข่าวต่อไปก็มีอีกข่าวหนึ่งฮะที่วัดแห่งหนึ่งฮะเป็น วัดน้อมประชาสรรค์นะฮะก็ มีชาวบ้านประชาชนฮะเขามาช่วย ซื้อหรือนำ พวกที่เป็นพืชที่รักษาได้นะฮะก็คือ ต่างๆที่ชาวบ้านปลูกไว้นะฮะเอามามอบให้กับหลวงพ่อนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้เป็นอย่างไรนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราสบายๆนะท่านผู้ชมครับผมจัดรายการอยู่คนเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นอย่างไรนะฮะนี่นะฮะนี่ครับ เนี่ยสมุนไพรนะก็มามอบให้กับหลวงพ่อนะฮะที่ วัดน้อมประชาสรรค์นะพระอาจารย์แจ้นะที่ตำบลชะแมบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับหลายคนก็นำ พวก ที่เป็นสมุนไพรนะฮะมามอบให้กับพระอาจารย์นะฮะตรงนี้เพื่อแจกให้กับประชาชนชาวบ้านที่ยังคงมีผลกระทบความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 แล้วก็ให้ทุกคนเนี้ยได้ นำไปกินกันนะฮะเพื่อบรรเทาเกี่ยวกับเรื่อง เชื้อโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในร่างกายทุกๆวันนี้นะแล้วก็หลายคนทั่วๆหลายๆจังหวัดฮะก็มี สั่งมาแต่โดยไม่เสียตังค์นะหลวงพ่อส่งให้ฟรีนะครับแต่ว่าต้องส่งให้ฟรีนะแต่ว่าถ้าปลายทางอ่ะประชาชนชาวบ้านอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็จ่ายค่าส่งไปนะฮะเพราะว่าเนื่องจากหลวงพ่อส่งไปให้ฟรีไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้มีต้องมาซื้ออะไรฮะอยู่ที่ วัดน้อมประชาสรรค์ฮะอยู่ที่ตำบลชะแมบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับแล้วตรงนี้ก็ ชาวบ้านก็มาบริจาคสมุนไพรกันเป็นจำนวนหลายคนนะตรงนี้ในการจัดรายการตรงนี้ก็มีกึกกักนิดนึงนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราก็เพิ่งทำมาได้ยังไม่ถึง2อาทิตย์ประมาณ2อาทิตย์นะฮะแล้วก็ผมก็บางทีก็นั่งอ่านอยู่คนเดียวนะก็ลำบากนิดนึงนะฮะก็ดูทำนู่นทำนี่อยู่คนเดียวนะยังไงก็กดไลค์กดแชร์ติดตามทางตะลุยข่าวสี่ภาคโทษนะฮะปากท้องสี่ภาคด้วยนะครับท่านผู้ชมครับส่วนผมก็ทำอยู่ของตะลุยข่าวสี่ภาคด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วตรงนี้ฮะหลายๆคนถ้าจะนำสมุนไพรขิงข่าตะไคร้หรือมะกรูดมะนาวหลายๆทั้งหมดมีทั้งหมด7ชนิดนะฮะ7ชนิดก็นำมามอบให้กับหลวงพ่อได้เดี๋ยวจะบดแล้วก็ทำเป็นแคปซูลเนี่ยส่งไปให้ชาวบ้านโดยไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่งฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่ มีหลวงพ่อช่วยด้วยบางคนก็เป็นชาวบ้านก็ทำมาช่วยด้วยก็ตรงนี้ก็ถือว่า ได้บุญได้อะไรไปด้วยนะฮะและชาวบ้านที่ทำมาหลวงพ่อก็ไม่ต้องไปซื้อด้วยนะครับว่าตรงนี้จะต้องไปซื้อตรงไหนมันก็บางทีเงินทองก็ไม่ค่อยมีกันนะเสียดายนะฮะแล้วก็หลวงพ่อก็ช่วยเหลือจริงๆครับตรงนี้ก็จะทำกันจริงๆนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยช่วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีหลายข่าวครับวันนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะหลายข่าวมากเลยแล้วก็ มีเห็นบอกว่าหลายๆจังหวัดนะฮะ ผมมีข่าวหลายๆจังหวัดให้ท่านผู้ชมด้วยนะก็มีการ ตำรวจจังหวัดตรังยึดยาไอซ์เป็นจำนวนมากเลยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับว่า เขายึดยาไอซ์กันอย่างไรนะฮะอ๋ออยู่กลางทะเลเลยนะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้ที่จังหวัดตรังนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับนี่ฮะตำรวจที่จังหวัดตรังฮะยึดยาไอซ์เป็นจำนวนมากเลยฮะท่านผู้ชมครับก็คือ650กิโล ฮะมูลค่าก็กว่า650ล้านนะฮะตรงนี้ครับก็เต็มรถตำรวจเลยนะครับท่านผู้ชมครับที่จังหวัดตรังนะฮะก็เมื่อตำรวจตรังเนี่ยตรวจยึดไอซ์ประมาณ32กระสอบนะฮะน้ำหนักก็650กิโลกรัมมูลค่ากว่า650ล้านบาทนะครับสามารถ ตรวจยึดได้บริเวณทางตะวันออกเฉียงใต้เกาะ กรอกนะฮะเกาะลอกนะฮะท่านผู้ชมครับโทษทีครับเกาะลอกห่างจากเกาะประมาณ20ไมล์ทะเลนะฮะน่านน้ำตรังนะฮะก็ของจังหวัดสตูลนะเป็นเกาะเลียบเกาะเลี้ยงเกาะ เดี๋ยวนะฮะ นั่นนะฮะแล้วก็อำเภอกันตังเมื่อวานนี้นะฮะหลังจากได้รับแจ้งจากชาวประมงนะพาณิชย์นะฮะ เรือ แล้วก็วัตถุตรงนี้ก็เลยแจ้งไปทางเจ้าหน้าที่ก็ออกไปทางกลางทะเลนะก็สามารถยึด จับกุมตรงนี้ได้นะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งเป็น ยาไอซ์ จำนวน32กระสอบนะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ นี่ครับ ก็เมื่อตำรวจไปถึงบริเวณดังกล่าวก็อยู่กลางทะเลเลยนะฮะตรงนี้ก็ต้องล้อมจับกันนะฮะก็ได้ยามาทั้งหมดเป็นยาไอซ์นะครับบรรจุอยู่ภายในถุงชานะอยู่ในถุงชาเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ตรงนี้ครับก็ตรงนี้ก็จะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายฮะเนื่องจากว่าร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำด้วยก็ทางคนร้ายก็พยายามจะโยนทิ้งน้ำแต่ทิ้งไม่ได้มันลอยนะฮะอย่างไรเขาก็เอากลับขึ้นมาแล้วก็สามารถนำไป ทำเป็นหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับก็ยาเสพติดนี่ก็อย่าไปยุ่งมันเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเนื่องจากถ้าเกิดไปยุ่งแล้วก็ โดนจับได้ง่ายนะฮะแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นยาเสพติดนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ไม่ดีเลยนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ ทุกๆวันฮะจะมีการจัดรายการตรงนี้ขึ้นมาให้กับท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็สิ่งที่ อันไหนที่เราสามารถนำมาให้ท่านผู้ชมดูได้หรือประชมได้เราก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นสุดสัปดาห์ข่าวสั้นของเรานะส่วนผมบัญชา อินชัยก็ขอเพียงจบข่าวเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็เราก็คงมาเจอกันคราวหน้าอย่างไรก็ตามฮะท่านผู้ชมครับก็กดไลค์กดแชร์ติดตามทาง ปากท้องสี่ภาคด้วยนะฮะอันนี้เป็นข่าวสั้นในช่วงสุดสัปดาห์เล็กๆน้อยๆนะอีกหน่อยเราจะทำให้ดีกว่านี้ฮะตอนนี้เพิ่งทำเราหัดทำก็อย่างน้อยก็ติดตาม ปากท้องสี่ภาคทาง YouTube กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับส่วนผมบัญชา อินชัยต้องขอหยุดและลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ